มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยซั้นเถาะเนาะ ซึ่งแบบโอ้โห สุดยอดปังอีหลีกับการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ซึ่งแบบว่าจั่งใดล่ะ มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเด้อค่ะ สำหรับการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนบอสบอยหรือหมอลำใจเกินร้อย หรือน้องแอน อรดี น้องบอย ศิริชัย เพิ่นก็ได้ทำการแสดงเนาะ ทำการแสดงจนว่าจบการแสดง ฝนเทลงมาแบบมหัศจรรย์มากเลยค่ะ หลังจากที่จบการแสดงเรียบร้อยแล้ว ปิดฤดูกาลเรียบร้อย ฝนเทลงมาแบบมหัศจรรย์มาก เหมือนกับแปลว่า เหมือนกับเพิ่นเป็นคนที่เนาะ คนบุญเนาะ คนบุญเฮ็ดอิหยังมันก็เกิดความเป็นบุญเนาะ นี่ล่ะ บอสนกก็ถึงได้แบบเห็นแล้วเนาะ ก็คือปลื้มในแบบ ปลื้มในการที่เห็นหมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่คือ เป็นอิหยังล่ะ เป็นไอ้ มันสิบ่บรรยายแบบใดว่าให้พ่อแม่แฟนคลับ FC เข้าใจว่า เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะ บอสนกก็เลยเห็น แล้วก็เลยเป็นปลื้ม ก็เลยแบบว่ามันก็เป็นคล้ายปิด มันเป็นวันที่คล้ายวันปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็เป็นวันคล้ายเป็นวันเกิดของน้องบอย ศิริชัย หรือบอสบอย ศิริชัยของเฮาเนาะ ซึ่งบอสนกก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรหรือแสดงความดีใจกับน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี ให้ ซึ่งโพสต์ให้แบบวันนี้จั่งซี้นะ คือโพสต์ให้กำลังใจ ซึ่งผู้เป็นบอสของใจเกินร้อยเนาะค่ะ ซึ่งบอสนกก็แบบซาบซึ้งดีใจ ซั้นเถาะ ดีใจนำหมอลำใจเกินร้อย วันนี้เป็นวันปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย ของพี่บอย ศิริชัย ซั้นเถาะ บอสนกเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะ ว่ามันเป็นวันที่ปิดฤดูกาล แล้วก็เป็นวันเกิดของน้องบอย ศิริชัย หรือพี่บอย ศิริชัยของบอสนก พงศกรจั่งซี้นะ คุณแอน อรดี และคุณแอน อรดี ผมขอให้การแสดงคืนนี้ราบรื่นปลอดภัย ตลอดซอดแจ้ง ปลอดพายุ ปลอดฝนนะครับ และที่สำคัญ ขอให้ได้มาลัยล้นคอ โชคหมานร่ำรวยทุกคนนะครับ และถือโอกาสอวยพร วันคล้ายวันเกิดของพี่บอย ศิริชัย ขอให้พี่มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกว่าเดิม โด่งดังกว่าเดิม เจริญรุ่งเรืองตลอดปี และตลอดไปนะครับ ว่าซั่น บอสนกพงศกรก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรให้กับน้องบอย ศิริชัยของเฮานะคะ ซึ่งคำอวยพรของบอสนกพงศกรหรือน้องนกพงศกร ก็เป็นผลจริงๆ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ สำหรับหมอลำใจเกินร้อยเนาะค่ะ เพ็งเพ็งปังปังอีหลี แล้วก็คำอวยพรของบอสนกนี่ เปล่งได้วาจาได้ศักดิ์สิทธิ์อีหลี คือหมอลำใจเกินร้อยแสดงเนาะ แสดงเมื่อคืน เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกค่ะ ฝนไม่ตก ฝนบ่ตกเลยจนซอดแจ้ง พอทำการแสดงเสร็จซอดแจ้งเสร็จแล้ว ฝนเทลงมาแบบฟ้ารั่ว สุดยอดบ่ค่ะ มหัศจรรย์บ่ค่ะ สมคำอวยพรของบอสนกอีหลีค่ะ ซึ่งบอสบอยก็คือแบบ โอ้โห ยิ้มแบบไม่หุบเลย ยิ้มแบบเบิกบานค่ะ นี่คำ เห็นบ่ค่ะ ภาพบรรยายถึงความน่ารัก ความแบบนี่เนาะ ซึ่งบอสบอยก็ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบกลับนะคะ ตอบกลับคอมเมนต์ของ ตอบกลับโพสต์ของบอสนกพงศกรนะจ๊ะ นี่เห็นบ่คะนะ นี่ได้ออกมาตอบกลับ ขอบคุณครับน้อง ว่าซั่น บอสบอยได้ออกมา เสียหลายหลาย อยากไปแฮง คือบอสนกนี่คืออยากมางานของบอสบอย ศิริชัย หรือน้องบอย ศิริชัย แต่มาไม่ได้ เพราะตอนนี้อยู่ที่เกาหลีค่ะ อยู่ที่ประเทศเกาหลี ก็เลยมาบ่ได้ ก็เลยส่งโพสต์อวยพร ซึ่งไม่ลืมวันเกิดของพี่ชาย ไม่ลืมวันคล้ายวันเกิดของพี่ชาย เพิ่นก็โพสต์อวยพรมาให้กับพี่ชายของเพิ่นคือบอสบอย ศิริชัยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เดินทางไปต่างประเทศ ไปประเทศเกาหลี อยากไปแฮงแท้ๆ ความหมายว่าอยากไปงานปิดฤดูกาลของพี่อย่างแรง และงานคล้ายวันฉลองคล้ายวันเกิดของพี่อย่างแรง แต่มาไม่ได้นะคะ รวยรอดปลอดภัยยิ่งขึ้นไปนะคะ บอสบอย ซอแอน ว่าซั่น แฟนคลับ FC เด้อค่ะ สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คือแฟนคลับ FC ก็หลั่งไหลส่งกำลังใจ ส่งคอมเมนต์ให้ อวยพรให้กับน้องบอย ศรีชัยของเฮา เหมือนกับบอสนกพงศกรนี่ล่ะ คือบอสนกพงศกรก็คือแบบฮักกันเนาะ ฮักบอสบอย หรือฮักน้องบอย ศรีชัย เหมือนพี่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นศิลปินที่โดดเด่นและโด่งดัง เป็นพระเอกยืนหนึ่งในดวงใจของพ่อแม่แฟนคลับ FC มากมายเหลือล้นนะคะเนาะ ซึ่งบอสนกก็คือแสดงความยินดี แสดงความปลาบปลื้มใจกับพี่ชายเนาะ และก็คุณแอน อรดี ซึ่งน้องแอน อรดีก็คืออาจจะเกิดไล่ๆ กันกับบอสนกเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็สิเป็นประมาณว่าเพื่อนกันหรือเพื่อนกัน และก็ดูแลซึ่งกันและกันนี่ล่ะ ซึ่งเพิ่นหมอลำแต่ละคณะ เพิ่นบ่มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน เพิ่นก็คอยซัพพอร์ต เพิ่นก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นี่มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสัญญาณที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับวงการหมอลำของเรานะคะ เป็นที่คือเพิ่นอยู่แบบดูแลกันเหมือนญาติมิตร อันไหนที่ช่วยกันได้เพิ่นก็ซอยจั่งซี้นะ มันเห็นแล้วมันเป็นปลื้มเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เห็นบอสนกมาโพสต์อวยพรให้บอสบอยแล้ว หรือน้องบอย ศรีชัยแล้ว เราก็เป็นปลื้ม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งบอสนกและบอสบอย ให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ มื้อนี้ยายแสงขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ